เฮ้ย สวยสุด โอ้โห ดี อุ้ยดี ดีมาก
ถ้าจะหาบ้านพูลวิลล่าวิวดีๆสักหลังในเขาใหญ่แล้ว แล้วก็บ้านหลังนี้ผมว่าติดตัวท็อปแห่งเขาใหญ่แน่นอนฮะ ที่นี่คือ Thann poolvilla เขาใหญ่ บ้านสามชั้นที่วิวดีมาก ด้านในจะตกแต่งสไตล์ modern minimal นะครับ มี 6 ห้องนอน 8 ห้องน้ำนอนได้ 15 คน แล้วก็เตียงเสริมได้ถึง 30 คน แถมเป็น pet friendly ด้วยนะไฮไลท์คือมุมสระว่ายน้ำระบบเกลือวิว sunset ตรงนี้ครับโคตรสวย รอบๆข้างคือเห็นแต่ต้นไม้ภูเขากับพระอาทิตย์แค่นั้นเลย เป็นวิวที่เพื่อนๆชอบกันมากครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ มีมุมพักผ่อนมุมถ่ายรูปหลายจุด วิวแบบนี้คือหายากมากๆในเขาใหญ่ครับ เขาทำสวนค่อนข้างดีเลยอะหญ้าเยอะนี่คือสะอาดเลี่ยมนะครับ อยากมีบ้านอย่างนี้เลยจังสีมันแบบ fade สวยจังเลยอะดูเหมือนอยู่เมืองนอกจริงเลยนะ อากาศแบบนี้นะฮะ และชั้นล่างเนี่ยเป็นสวนหย่อม English Garden นะฮะ ยิ่งมาโดนกับวิวพระอาทิตย์ตกดินสายถ่ายรูปนี่ยิงกันฉ่ำครับ มองไปทางไหนก็ธรรมชาติทั้งนั้นเลย และเขาก็มี butler คอยให้บริการด้วยนะฮะ อาหารต่างๆก็สั่งมาได้ครับ มีโซนคาราโอเกะห้องนั่งเล่นปาร์ตี้กันได้มันมาก โอ้ยดูทรงไม่น่าเมาเหล้า ราคาก็ถือว่าดีงามมากนะครับ ประมาณ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครไปเที่ยวเขาใหญ่รวมตัวกับเพื่อนๆให้ได้นะฮะ แล้วก็ไปพักที่นี่รับรองไม่ผิดหวังครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ากับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ